รถกระบะยกสูง สี่ ประตูเข้ามาใหม่แล้วค่ะพี่ๆค่ะ เป็นตัว Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series เป็นรถปี ยี่สิบสอง มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน โล ราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ พบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คัน วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันเป็นตัวกระบะยกสูง สี่ ประตู เป็น Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับเลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน โล สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพค่ะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าพนักงานสายออฟฟิศหรือว่าจะเป็นข้าราชการขอเพียงลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ไปเลยสำหรับคันนี้ คันนี้มาในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆค่ะ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน มีบริการตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุด จากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน ใครที่สนใจสามารถมาทดลองขับได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำฝนจะพาพี่ๆไปชมรายละเอียดรอบคันรถกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ไฟหน้า นี่ด้านหน้ากัน ด้านหน้าจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light มีไฟเลี้ยว มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบสำหรับคันนี้ ส่วนกระจังหน้าเป็นสีแดงตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลย นี่ ฝาสัน ส่วนฝากระโปรงสันกระโปรงคมกริบค่ะพี่ๆค่ะ ไม่มีบุบแน่นอนคันนี้เป็นสภาพ เขาเรียกว่าเป็น เป็นรถสภาพแรกเข้า ยังไม่มีการปรับสปา ยังไม่มีการปรับสภาพหรือว่าสปาใดๆนะคะ พี่พี่ค่ะ เอามาให้พี่ๆชมกันก่อนเลย นี่ จุดเชื่อมต่อของตัวรถ นี่ ไม่มีอ้าค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ ตัวโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอน ไม่มีไอน้ำนี่ เดี๋ยวเรามีสปาให้ ตัวโป่งซุ้มล้อรถ ตัวโป่งแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีบุบแน่นอน นี่ เรามาต่อกันที่ล้อ ล้อยังสภาพล้อแม็กยังใหม่ๆเลยค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นล้อขอบสิบแปด นี่ ให้ดูแบบใกล้ๆแบบนี้เลย สัญลักษณ์ตัว X Series กระจกพับปรับมีไฟเลี้ยวในตัวให้แบบนี้เลย ที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีบันไดมาให้ครบค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ มีที่กันสาด มีคิ้วกันสาดมาให้ครบสำหรับคันนี้นี่ มี มีเขาเรียกว่ามีดิสเบรก เอ บี เอส ให้สี่คัน เอ้ยสี่ล้อเลยค่ะพี่ๆ ตัวโป่งซุ้มล้อ ซ้ายขวา นี่ ไม่มีบุบแน่นอน ไฟท้ายให้มาเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สภาพใหม่ๆ ไม่มีแตกแน่นอน ไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอน ให้ดูแบบใกล้ๆแบบนี้เลย อันนี้สภาพแรกเข้านะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามีสปาให้ รับประกันโครงสร้างค่ะพี่ๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอน คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ นี่ สภาพเป็นสีดำสวยๆ รถปี ยี่สิบสอง ใช้งานไม่เยอะด้วย ไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ๆค่ะ รายได้ สองหมื่นหกพัน ขึ้นไป สามารถผ่อน ผ่อนคนเดียวได้ นี่แล้วเรามาดูข้างในกันค่ะพี่ๆค่ะ ข้างในจะเป็นภายในสีดำ เบาะหนังสีดำแบบนี้เลย นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่กุญแจจะได้เป็นแบบนี้ เบาะหนังเดินได้ เดินได้ เดินตะเข็บได้สีแดงแบบนี้ เบาะจะปรับด้วยมือ นี่ ตัวน็อตต่างๆ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ แผงข้างประตูตรงนี้จะตกแต่งด้วยสีเปียโนแบ็กนี่ อันนี้ เปิดปิดกระจกมองข้างค่ะพี่ๆขานี้ซ้ายขวา มี กันหนีบมีเซ็นทรัลล็อกต่างๆ สภาพใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันที่นี่ แอร์พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เดินได้ตะเข็บแดงแบบนี้เลย จอได้จอเป็นทัชสกรีนสวยๆแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาต ขึ้น นี่ค่ะ อันนี้ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ไมล์หกหมื่นห้าพัน ห้าพันโลค่ะพี่ๆคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีตัวมี cruise control รับสายวางสายเพิ่มเสียงต่างๆ นี่ ออปชั่นต่างๆ คันนี้ ขับสนุก ขับสบาย อันนี้จะเป็นตัวจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธ มีวิทยุต่างๆ นี่แอร์ค่ะ แอร์ออโต้ แบบนี้เลย เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆค่ะ นี่ อันนี้กล้องถอย สภาพเบาะยังใหม่ๆ ตึง ตึงๆ แบบนี้เลย อันนี้คอนโซลด้านหน้า เดินได้ตะเข็บแดงแบบนี้เลย สวยๆ ค่ะพี่ๆค่ะ ใครสนใจทักมาหาน้ำฝนได้ อันนี้ช่องใส่เอกสาร อันนี้กระจกแต่งหน้ามีไฟให้ทั้งสองฝั่ง อันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวแน่นอน รับประกันว่าเป็นรถบ้านมือเดียวค่ะพี่ๆไฟได้เป็นไฟแบบนี้ อันนี้ อันนี้ด้านหลังจะประมาณนี้ค่ะพี่ๆ ถ้ามองจากด้านหน้า ที่พักแขนให้แบบวางแขนได้แบบสบายๆ แอร์ค่อนข้างเย็น มีที่จับให้แบบนี้ด้วยสองฝั่งให้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สำหรับตัว Isuzu ยกสูงสี่ประตู นี่ สภาพแบบใหม่ๆเลย ส่วนด้านหลัง นี่ เบาะใหม่ค่ะพี่ๆขา เบาะยังใหม่ๆอยู่เลย นี่มีที่วางแก้วให้แบบนี้ด้วย มีแอร์ มีแอร์ มีชาร์จให้แบบนี้ ส่วนช่องใส่เอกสารให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ มีที่ห้อยแบบนี้ด้วย อันนี้ถ้ามองจากด้านหลังสภาพแบบนี้เลย นี่ พวงมาลัยใหม่ๆ จอใหม่ๆ สภาพเหมือนออกป้ายแดงเลยค่ะพี่ๆคันนี้ แต่ได้มาแต่ได้เพียงราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่อง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องข้างหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ นี่สภาพข้างหน้าจะเป็นแบบนี้เลย นี่ ตัวเม็ดอาร์ต ตัวน็อตต่างๆ มีแผ่นรองกันความร้อนให้ครบ อันนี้เป็นสภาพแรกรับนะคะ พี่ๆค่ะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพหรือว่าสปาใดๆทั้งนั้น อันนี้มาถ่ายให้พี่พวกพี่ๆดูกันแบบ ชัดๆแบบนี้เลยนี่ ตัวแบตเตอรี่ต่างๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทักมาหาน้ำฝนได้เลย เป็นตัว Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series ปี ยี่สิบสอง มาในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจรถกระบะยกสูง สี่ ประตูสีดำ สวยๆ สภาพใหม่ๆแบบนี้นะคะพี่ๆ สามารถทักมาหาน้ำฝนได้เลย สำหรับวันนี้ใครที่สนใจอย่าลืม ใครที่ชื่นชอบนะคะพี่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้าเข้ามาใหม่ๆสำหรับวันนี้น้ำฝนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ